บ่แม่นจุดเฮือนจุดเครื่องแม่บ่ยังเด้จุดอยู่ห้องค่ะ
โอ้จูดเครื่อง
จนหมดเออ อืม หมดจนบ่มีอิหยังนี่มีแต่หมู่ไห้ดะนี่นุ่งนี่หมดเครื่องของนับแต่เสื้อแพรบ่มี
เป็น มัน
นี่แม่นหมดเครื่องบ่เก็บให้
เออดูสิเอามาให้เครื่อง
อืม
ที่ท่านผู้ชมเพิ่นช่วยมาแบ่งปันมาเสื้อผ้าเนาะแม่เนาะ
เออ แม่น
เออนี่ก็เป็นฟ้ากระแตะ
มีแต่ข้าให้ข่อยบ่มีอิหยังนี่นี่แม่นี่มีแต่เก็บหมู่ไห้นี่ข่อยเก็บมาหมู่ไห้อิหยังก็ได้ แม่นนี่มีแต่หมู่ไห้หมดมันต้นบ่มีอิหยังเห็นบ่
อยู่นี่น้ำประปามาถึงไฟฟ้ามาถึงอยู่แต่ว่าแม่เพิ่น ญ้อนความบ่มีแล้วก็บ่ได้ใช้เนาะแม่เนาะ
อืมมีแต่ข้อใส่น้ำหมู่
อ่าท่านผู้ชมหลังจากที่ไอ้เผยเพิ่นพาไปยาม แม่เฒ่าแม็กกับพ่อแหล่เนาะ ระหว่างการเดินทางเฮาทางผ่านไอ้เผยเพิ่นก็เลยว่ามายามเอื้อยผู้นี้บ่ว่าซั่น แม่บ่ แม่เนาะ แม่หยังแหละชื่อเพิ่นอ่าเดี๋ยวมาสอบถามท่านผู้ชม เพิ่นมีลูกคนหนึ่งแต่ว่า เคยจูดจูดเฮือนเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ลูกเพิ่นได้เอาไปฝากอยู่คุก อยู่คุกเนาะ เพิ่นก็ได้อยู่ผู้เดียวเป็นแม่ฮ้างท่านผู้ชม อ่า เป็นแม่ฮ้าง โอ้เพื่อนจะย่างโดดย่างผ่านไปจั่งซี้เนาะ <laughs> บายดี ก็มีเฮือนสร้างอ้อมข้างได้อยู่เนาะไอ้เผยเนาะแถวนี้เนาะ ป้าบักลำไยพู้นน่ะ หลายขนาดพู้น จำเราสิกินบักลำไย ฮะ ไปดีแม่
นี่
โดยเฮ็ดหยังเนาะไอ้เผยเพิ่นพามายามแม่ เอาบักลำไยมาตอด เออ
มาที่ไหน
ฮะ
มาที่ไหน
ขะน้อยอยู่หลักเจ็ดนี่แหละ
บ่
โดย
เออจะว่าดีเลย
ขะน้อยอยู่หลักเจ็ด อืม
เขา
กำลังนึ่งข้าวแม่
เออเขาเย็น
เออ เป็นหนึ่งเขา
เขาเย็นดีมากเลย
ได้ยังกินแลงแม่
เท่าไหร่เด็กครับ
เออ
เขาเย็น ว่า
อ๋อ คิดว่า
เดียวอยู่ว่าแม่
อยู่ผู้เดียวลูก
อืม
อยู่ผู้เดียวเออขอบใจลูก
อืม อืมแม่ชื่อหยังเด้
แม่จัน
แม่จันเนาะ
นั่นแหละ
อยู่นี่มีไฟฟ้ามีน้ำประปาอยู่บ่แม่
มีหักแม่หันบ่มีแม่หันถูกข์ลูกเอ้ยจะสิได้เงินมันไปใส่
เออมาดูขอติดไม้เด้ ขอติดไม้นี่เด้อแม่เด้อ <laughs> ไอ้เผยได้เล่าสู่ฟังว่าแม่มีลูกชายคนหนึ่งแต่ว่า
แม่น
จูดเฮือนบ่แม่
แม่บ่แม่นจุดเรือนจุดเครื่องแม่บ่ยังเด้จุดอยู่ห้องค่ะ
โอ้จูด
เครื่องเขา
จนหมดเออ
เครื่อง
เนาะเขาเนาะแม่เนาะ
อืม หมดจนบ่มีอิหยังนี่มีแต่หมู่ไห้ดะนี่นุ่งกูมื้อนี่
เป็น เป็นหยังจังจูดแม่
โอ้ยเพิ่นไปลินน้ำหมู่แม่ก็ไปเบิ่งน้ำเหลืองกลางคืนหั่นอยู่บ้านจักสันนี่เด้
อืม
ไปลินใช่แม่นเพิ่นไปกินเหล้าบ่เด้เหล้าก็ยังอยู่ค่ะ
เออเมาเหล้าเนาะ
เมา อืมบ่ได้ให้ให้แม่หยังดอกแม่ก็ลูกคนสิแจ้งห้าโมงเนาะมาจะเบิ่งลำเหลืองก็อยากนอน
อืม
มาเบิ่งเลยเอิ้นใส่ว่าห้วยจะเป็นหยังลูกจะเป็นหยังมันบ่ปากมันก็จูดเครื่องของเอาลงจนหมดเครื่องแม่แม่ก็เลยบ่ปากคันสิต่อว่าขยันว่าน้องน่าจะเป็นอิหยัง
ยันเพิ่น ยันเพิ่นหายเนาะ
เอออย่าเพิ่นหายไม่ใช่ว่าลูกเอ้ยจะเป็นอิหยังหมดเครื่องของจนแม่บ่มีหยังว่าถุงค่าขี้
เออ อืม
แม่ก็ได้ก็จะค่าขี้นอนก็คืน
เพิ่นจักปีลูกแม่
ลูกแม่ว่าทราบปลายปี
เอาปลายปีเนาะ
มันเกิดปีสองพันเกิดอยู่นี่แหละ
อืม
แต่เพิ่นเฮ็ดแนวนั้นแล้วก็เจ้าหน้าที่เอาไป
แม่นคอยเนี่ยแม่นแหละโทรเขาโทรโทรมาเอาแม่ย่าน
ฝากไว้เนาะ เอาไปดัดเอาเพิ่นไปดัดสร้างแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
เอาไปรักษาแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
จักกะว่าจักเดือนแม่ฝากไป
จ้างว่าแล้วเอาแต่พุ่นจะเพิ่นเปลี่ยนได้พุ่นแหละจังสิเอามาจังให้เพิ่นมาจะเพิ่นปล่อยมาพุ่นแหละ
อืม
เดียวก็ยังบ่ทันได้ออกมายังอยู่คนเดียวอยู่เนาะ
อืม ยัง อยู่ผู้ของสางพุ่น
โอ้อยู่พุ่นเนาะ แต่ก่อนแม่ก็ มีลูกจักคนแต่ก่อน
โอ้ยสี่คนก็มีแต่ผู้ทุกข์ผู้ยากลูกเอ้ยเขาก็อยู่แต่เขาอืม
ลูกสี่คนเนาะมีแต่หนีจากเบิดแหล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
เขาก็อยู่พุ่นยัดตะปื้อก็มีอยู่เจ้าก็
ติดต่อได้อยู่บ่แม่
ฮะ
ติดต่อหา
ติดต่อเขาบ่
โดย
เขาก็บ่มีตัวโทรศัพท์ซั่นน่ะ
โอ้ ติดต่อ
เอาจังติดต่อ
มีลูก มีลูกสี่คนแต่ก็ทุกข์ยากคือกัน
สี่คน ทุกข์ยากคือกันลูกซอยเรือช่างก็บอกฮะ
พ่อได้แม่บัดพ่อเพิ่นอยู่ไส
ใต้ดิ
โอ้เพิ่น
ใต้อยู่นี่นี่แหละอยู่บ้านนี่แหละเพิ่นเสียสิบปลายปีเลยแต่พอเพิ่นเสียบักอันโตโตเดือนนี้หันโตเขาว่าลูกหลานนี่ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดสิบสองปีพุ่น
อ๋อ
บ่แม่นแม่เป็นแม่ฮ้างเนาะคิดว่าแม่เป็นแม่ฮ้างบ่แม่นเนาะ
แม่หมาย
โอ้แม่หม้ายแหล้วเพิ่นเอิ้นคันผัว
เป็นแม่ม่าย
หากินเองลูกเอ้ยคู่มื้อนี่
เสีย คันผัวป๋าบ้านเราแม่นเอิ้น
อืมเนี่ยไปเก็บมักดินมากระปอกตาก
แม่ฮ้าง
โอ้เก็บถั่วดินอยู่ไสแม่
เกลือกะขายเด้บนร้านมักทั่วนี่
โอ้บ่
ไปเก็บตัวชุมมันเหียมยังเกลือกะมาขายได้สิบเก้าพันก็พอได้ซื้อกินนะ
เออ เออ
โอ
บ่มีลูกเอ้ย
้แม่เพิ่น อาชีพปัจจุบันนี่ไปเก็บอันนั้นแบบว่าเขาเอาบักถั่วดินขนลงจากรถหั้นเนาะแล้วมันเหี่ยอา
มันเหี่ยมันยังไปขอเก็บของเขาพอได้
แบบ อยู่ตลาดใกล้ๆนี่เขามี
กินมาขาย แม่น
อันเป็นตลาดขายส่งหั้นเด้ท่านผู้ชม
แม่นแหละ
มันเหี่ยจากรถเขา ก็มาเก็บ
เก็บ
วัฒนธรรม
ขายได้มื้อหนึ่งเท่าไหร่แม่
โอ้ยเถื่อก็สิบพันสามพัน
เออ
พอได้มาซื้อยาสูบคอย แดกแป้งนัวกินนี่แหละ
อือๆๆโดย
แม่อยู่ผู้เดียว
อือๆ
ไม่มีไผ
แม่นี่ขึ้นกับบ้าน
บ้านอันนี้แหละ
บ้านหยังแม่บ้านหยัง
บ้านละโคกหันพัฒนาละโคกหัน
บ้านบ้านพัฒนาเนาะชื่อชื่อ
ละโคกก็แม่นละเจ็ดก็แม่นว่าซั่นซะ
ชื่อบ้านพัฒนานครปากเซแขวงจำปาสักบ้าน
อือๆๆๆ
แม่นแหละ
คันสิ
คนเดียวเนาะแม่เนาะ
มีคนเดียวลูก
คันสิเว้าแล้วก็ขลาดเขินหลายอย่างเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยหลายลูกเอ้ยถูกหากินเองคู่มื้อนี่
หลายอย่างเนาะ น้ำใช้นี่เจ้าได้มาใช้แม่
น้ำเด้คอน้ำนี่เฮือนไก่นี่แหล้วมาใส่
โอ้ขอนำเฮือนไกลเฮือนเคียงเนาะ
แม่น ใส่น้ำเพิ่น
น้ำ น้ำอันนี้
บ่ใส่บ่ได้ลูกน้ำจนมันเปื้อนยามฝน
ไหลมาจากไสแม่
เปื้อนเนาะน้ำร้อน
มันไหลมา
โอ้
เปื้อนเนาะ
คิดว่าน้ำมาจากธรรมชาติแบบภูบ่แม่นเนาะ
บ่ บ่แม่นน้ำห้องนี่เวลาฝนตกเวลาฝนบ่ตกมันก็บ่มียามแล้งมันก็บ่
เออแ
บ่มี
ดินแม่นี่
ต่ก็ใสดีเดะ
กว้าง
บ่มีได้ลูกอยู่นี่คออยู่นำเพิ่นนี่
กว้างอยู่บ่แม่ โอ้ดินนี่แม่นดินเขาขออยู่นำเนาะ
ดินเขาบ่ทอดแต่เฮือนนี่แหละกระตูบนี่แหละ
อืม
โอ้
เรือนแม่เฮ็ดเองบ่
ส่วนที่
เฮ็ดเองนี่
เป็นเรือนนี่แม่นเรือนเฮ็ด
อือๆ
หาหมู่เฮ็ดให้
เองเนาะ
อือ ๆ ๆ
แต่พอเราเสียบ่มีหยังแต่กี้ก็นะ
เรือนเพิ่นก็
อือ ๆ ๆ
ประมาณห้าเมตรคูณห้าเมตรในเรือนนี่เนาะแม่เนาะ
แม่นแหละ
อือ
บ่มีเลย
บ่ได้ใหญ่บ่ได้กว้างหยังในเรือนเพิ่นเด้อ
อุ่นข้าวเย็นหั่นเด้ เพิ่นนั่งเอ้ยเปื้อนเจ้านั่งหั่นลูก
อืม อืม บ่เป็นหยังดอกแม่
ยังนี่
โอ้ เพิ่นนึ่งข้าวยังเป่าอันนี้อยู่เดะ
เจ้า ตั้งไฟหนึ่งข้าวอุ่นข้าวเย็นโอ้ยน้อยเดียวบ่ได้เปลืองดอกลูกเอ้ยกินผู้เดียว
ดังฟืน
อืม
อืม
ผู้เดียวเนาะแม่เนาะ
แม่นแหละ
เอาไปฝากเอาไปฝากบ่คิดฮอดลูกบ่แหละ
สิมี
บ่เหงาบ่แหละ
โอ้ยคือทอดโคตรเอาเลยอยากให้เพิ่นเปลี่ยนเพิ่นแปลงเลย
ไปยามเพิ่นอยู่บ่แม่
ไปเทื่อนึงบ่ได้ไปแต่พุ่นไปโซนเทื่อเดียวไปส่งเครื่อง
เพิ่นก็เว้าดีนำอยู่บ่
เว้าดีอยู่เพิ่นว่าแม่เพิ่นว่ามันบ่รู้สึกจังล่ะแม่ข้อยผิดหยังเด้แม่ โอ้ยมันก็มีในหันแหละเขาว่ามันจะสำนึกได้พุ่นน่ะลูกเอ้ยจะคิดเอาเด้อ แม่บ่ได้อันนี้เจ้าได้เขาว่า
เราบ่จื้อซ้ำเนาะ
อือจื้อเขามันยังใหม่ๆฮะไป นี่ก็บ่ได้ไปเขาว่าสิไปบ่ได้ไปจักเทื่อ
อืม ดีแหล้วเพิ่นเอามาจูดอยู่ห้องเนาะแม่เนาะ เพิ่นบ่จูดอยู่เทิงเรือนนี่เนาะ
แม่น แม่นบ่ได้จุดทั้งเฮือน
เพิ่นบ่ได้พัวพันแนวอื่นบ่ยาเสพติดหยังบ่แม่
โอ้ตอนนั้นบ่เฮาบ่ได้ติดตามรู้ของเฮา
ยันซุมนั้นแหละเนาะ
อืมเฮาเขาไปเล่นกับหมู่
เกมดินบ่จักดินเกมดินหยังบ่จัก
เออเล่นเกมเรื่องเล่นหันเล่น
โอ้ติดเกมเนาะ
เล่นเกมแบบว่ากับหมู่ค่ะ มันเล่นเกมเขายินเขาว่าเล่นเกมเขาแตกแล้วเขาสู่เหล้าสู่ยาให้เพิ่นกินบ่เพิ่นเมา
โอ้
อืม
สิแม่นแนวนั้นแหละ สิแม่นเมาสิว่าตีแม่บ่ด่าแม่บ่มี
อืม
ของข้อยก็อยู่เฮือนข้อย
แม่อยู่นี่หลายปีแล้วบ่แม่
โอ้ยหลายเลยลูกเอ้ยจนเฒ่าแต่ข้าวเป็นสาวพุ่นแหละแต่
โอ้ด
จักปีแล้วอายุแม่
ข้าวตะกี้ โอ้ยหกสิบปลายเลยลูก
หกสิบปลายปีแล้วได้อายุเพิ่น
ดั้งเดิมแม่ก็คนบ้านนี้บ่
บ่มี คนบ้านตะแตงตะกี้ข้าวอพยพเขามาอยู่พี่แต่สำพ่อสำ
โอ
คนทาง
แม่
้
สิกอง
อืม
อือ ๆ ๆ ๆ
ตะกี้
มาอยู่อพยพ
มาอยู่นี้มันอยู่เฮาก็บ่มีบ้านเมืองก็บ่อยากเมือก็อยู่เลยอยู่นี่แหละ
อพยพมาจากเซกอง มากับผัวบ่แม่
อยู่ เนาะ
ผัวผัวก็คนอันนี้นี่แหละบัดเราเสียแล้วก็อยู่ผู้เดียวสิก็บ่ได้ไปทางใดลูกเต้าก็ให้มาอยู่กับมันใกล้เขาก็บ่อยากไปเขาก็บ่มีทุกข์
อืม
ก็ย้อนผู้หลานนี่แหละก็อยู่สองคนแม่ลูกนี่
อือ ๆ ๆ
เฮ็ดอยู่เวียกคังบ่ประมาทมันเฮ็ดให้มาเสียตัวนี้ที่เขาก็บ่เคยเห็นข้อยย้านเขาก็แล่นไปบอกเขาโทรโทรมาเอาเลยได้เขาว่า ย้านบ่เคยเห็น
อืม
เพิ่นจูดตอนเช้าบ่แม่ช่วงนั้น
ตอนเช้าโมงห้าโมงนี่แหละ
ห้าโมงเช้าเด้เพิ่นจูดเครื่อง
ห้าโมงเช้านี่แหละ
เออจูด
เอาเครื่องใหญ่ๆมาจูดนี่แหละอยู่ห้อง
จูดเครื่องเครื่องแม่ในทงในไข่บ่ย่างสินหมอกสินไม้แต่ข้าสิเห็นลุงไปวัดไปว่าบ่มีขอยบ่
เป็นหยังจั่งว่าจูดแต่เครื่องเนาะ
ก็เข้า
บ่จักเนาะเครื่องเพิ่นเองก็จูดสิแม่นมันเมาหั่นแหละ
อือๆ
สิว่าหายให้แม่ก็บ่ได้หาย
อือ ๆ ๆ
ผู้เดียวเพิ่นแหละ
อืม
สิแม่นเมาแห้ง
อืม
อืม
แต่ว่าอยู่นี่น้ำประปามาถึงไฟฟ้ามาถึงอยู่แต่ว่าแม่เพิ่นญ้อนความบ่มีแล้วก็บ่ได้ใช้เนาะแม่เนาะ
บ่มีมีแต่ขอใส่นำหมู่ตักเอาหมู่ใส่นำหมู่คันมีเงินเขาก็ซอยหมู่สิบ
อืม
สามพัน
อืมก็คือซาวบาทสามสิบบาทช่วยเขาเจ้า
เฮาบ่มีเด้ อืม ซอยเขาค่าฟืนค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟอืม
บ่มี
แม่ก็บ่ได้ใช้หลายนะเนาะตรงนำเขาเนาะ
โตงจังซี่นั่น
เช้าไปหาเขียดแล้วบ่แม่
โอ้ยมันยามฝนลูกไปบ่ได้แหละ
อืม
โอ้มันหมดยามมันเนาะ
อืม
หมดช่วงมันแล้วเนาะ
หมดช่วงมา
แต่ก่อนเพิ่นไปหาเขียดมา
อืม
แต่ก่อนมาเกียนมาก็ขายหรือได้มื้อสิบมื้อซาวซื้อข้าวกล้าข้าวโลกินเว้าบ่
ขาย
อืม
บ่อายแต่เขาเฒ่า
เออ
หากินจนธรรมชาติเนาะ
เขาบ่เขาจื้อแหละแนวบ่มี
คันสิเว้าแล้ว
บ่เชื่อก็ถามในบ้านเขาก็เห็นคันแม่ไปขายเขาก็ซื้อซอยเขาอีต้น
โอ้
อืมๆๆๆหากินตามธรรมชาติคันสิเว้าแหละเนาะ
อืม อืมของแนวแม่
แม่นแม่น
แม่น เขาบ่แม่นสิมีไฟอยู่ผู้เดียวผัวก็บ่มีเฒ่าแหละไผก็อีต้นผู้ใดก็เห็นโอ้ยแม่ใหญ่มาซื้อซอยก่อน
เออๆๆ
อืม
ผู้ลางคนก็เห็นก็ป้อนให้อ้าวสิบพันแม่ใหญ่จะซื้อยาสูบเด้อ
ขายขาดได้เนาะแม่เนาะแต่ก่อนเนาะ
ว่าเออ เขาอีต้นเฮาก็คือสิละเครื่องนุ่งของถือก็บ่มามีแต่ข้าวให้ข่อยผ้าห่มผ้าปก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
หมดเครื่องหึ
จูดเบิดแล้วเนาะ
จูดหมดจนบ่มีหยังลูกเขาบ่เปิดมีให้มีแต่หมู่ให้ผ้าห่มผ้าปกก็
เออเดี๋ยวลูก ลูกมายามแล้วก็สิเอามาให้เสื้อผ้ามีอยู่เด้อ
เออ ขอบใจลูกเอ้ย
อืมแม่อยากกินหยัง
โอ้ยว่าบ่ได้ได้หยังก็กินได้ว่าแต่
เออหยังก็กินเนาะ
กินได้หมดแม่ก็สิแลลูกเอ้ยบ่มีสิ
ตอนแลงเด้เฮ็ดหยังกินตอนแลงนี่
มีบ่นี่เด้ผักให้ยังสิต้มสิตำแจ่ว
เออ
แม่เพิ่นสิลวกผักซูเนาะ
อืมผักหั่นนี่
ลวกผักตำแจ่ว
ผักซู แจ่ว
บ่มี
อยู่แถวนี่อยู่แถวนี่มีอยู่บ่หน่อไม้แม่ตามป่าตามดงนี่
กินไปซั่นแหละ มีฝุ่นและผู้พุ่นแหละไว้ยะผู้ไว้เจียงพุ่น
ไกลอยู่เนาะ
ภูบ่เจียงเนาะ
ไกลเติบอยู่บ่
ใกล้ได้พุ่นขามหวยไปพุ่น
อื
ภูบ่เจียงก็
ม
แล้วแม่บ่ได้ไปหานะคือบ่ไปนำหมู่เมื่อย
ประมาณ สามร้อยเมตรเนาะแต่นี่แต่เรือนแม่ไปหาภูบ่เจียง
อืมไปฮอดพุ่ นแม่นแหละเนี่ยก็อยู่ไปสิแหละลูกบ้านเมืองเพิ่นก็เว้นเฮาทุกข์เฮายากเนาะเพิ่นก็เบิ่งอยู่ไปสิแหละ
เพิ่นก็ให้ข้าวให้น้ำอยู่บ่บ้านเมือง
บ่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 แม่นสิว่าอาจได้ว่าถ้าซื้อบ่ได้ให้มีแต่
อืม อืม
อยู่ไผอยู่มันเนาะแม่เนาะ
เขามาเออมีแต่วางแล้วจักพวกใดหรือหลักแปดบ่เขามาให้ข้อย
โอ้
สิบโลกับไข่เออจ้ะ
ช่วง มีคลิปตัว
เออแม่นแหละ
ลูกแม่จูดเสือจูดหยังหั้นเนาะ
เออแม่นแหละเขามาให้เขา
โอ้
แต่ก็เงินแด่เขามาให้
อืมๆ
บ่มาดเขาซอย
เอา
เขาได้ซื้อกิน
เอาปะไว้ซื้อข้าวเด้อแม่เด้อ
เออ เออขอบใจลูกโอ้ยใจบุญจะฝากขับสู่จะได้นางเอ้ย
อืม ลูกก็มีส่ำหั้นแหละเออ
เออขอบใจหลายๆบุญกับบุญสู้จะเด้อ
ถ้าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อีต้นแม่เนาะ
โชคให้มาหาเงินหาทองให้ได้ได้ปรารถนาที่ได้ให้ได้ได้ลูกเอ้ยก็
สาธุ
เออ
อือ
จังอีให้ก็ได้
คันผู้ใดอีต้นแม่ก็
เออนั่นแหละ
มาแบ่งปันแม่ได้เนาะอยู่บ้านหลักหกหรือเอิ้นว่าบ้านพัฒนา
แม่น พัฒนาละพกเฮา
อ่าแขวงจำปาสักนครปากเซเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ปากเซ
แม่น
อืมคันเว้าแล้วก็ขาดเขินหลายอย่างเนาะแม่เนาะ
แม่น
อยู่ผู้เดียว
ว่าก็สิว่าอยู่ผู้เดียวขาดเคินหมดทุกสิ่งทุกแนวแล้วเฮาอยู่สิแหละ
เออ อืม
อืม
คันว่าท่านผู้ชมอยากช่วยเหลือนี่ก็เป็นข้าวน้ำอ่าข้าวสารอาหารแห้งนี่เนาะแม่เนาะแม่เนาะ
แม่นได้
อืมแต่ว่า
ให้
ก็บ่ได้รั่วติยามฝนตก
เด้
รั่วอยู่บ่
อันนี้จังปางให้บ่ยับมาผีดังไฟอยู่พี่
อ๋อ ไปอยากช่วยก็แบบหลังกะสีเนาะแม่เนาะ
อันนี้จักสีจังปางมาสอดมา
สอดเบิดแต่น้อยเนาะ
ข้าวสารอาหารแห้งหลังกะสี
แม่น บ่มีเงินสิซื้อก็ได้
สอดเบิดแล้ว
อยู่ไปสิเฮาขยับมาผีสิไผ
อืมๆๆ
โอ้เบื่อถึงจะสอดเนาะ
อยู่ใน อยู่หม้องนอนได้แม่รั่วอยู่
มึงนอนกระเบื้องนี่นี่หัว
เออ
เขาก็นอนแก้เบื้องนั้นบ่มีหยังนะคัดปืนให้ลูกเบิ่งก็บ่มีหยังดอกนี่เบื้อง เบิ่งแม่เขาเบิ่งโลดลูก
อืมๆๆๆฮะ
ใส่ไฟเบิ่งให้แม่ไก่
มีหยังนี่ข้อยนี่ในดอกไฟเขาว่าสิต่อไฟแล้วนึงเสียบในไตเจ้าก็ต่อจน
อืม
เองเด้สิมีหยังหะ
ได้ก็บ่มี
อันกระผมหมู่ไห้สิมีหยังอันไตไผก็ได้
อยู่
บ่มีหยังดอกบ่มีหยังหะ
เออ เพิ่นจูดเบิดบ่แม่หรือว่าแต่กี้ก็บ่มี
หมดตั้งบ่มีตะกี้มีเครื่องมีมีแต่ข้าวไห้ข่อยนี่
อืมมืดนะ
ผ้าห่มผ้าปกนี่
ไฟบ่ได้บ่แม่ไฟอยู่
อ่านบ่ทันได้ไผก็ทันได้ขอต่อน้ำเขาขอไต่น้ำเพื่อนน่ะ
อืมๆๆๆ
บ่มีหยังดอกลูกมีแต่ข้าวไห้นี่บ่มีหมดเครื่องของนับแต่เสือแพบ่มี
มัน
นี่แม่นหมดเครื่องบ่เก็บให้
เออลูกสิเอามาให้เครื่อง
อืม
ที่ท่านผู้ชมเพิ่นช่วยมาแบ่งปันมาเสื้อผ้าเนาะแม่เนาะ
เออ แม่น
เออนี่ก็เป็นฝากระแตะ
มีแต่ข้าวไห้ข่อยบ่มีหยังนี่นี่แม่นี่มีแต่เก็บหมูไห้นี่ข่อยเก็บมาหมูไห้หยังก็ได้
ตัวใหม่เนาะแม่เนาะ
แม่นนี่มีแต่หมูไห้หมดหมูต้นบ่มีหยังเห็นบ่จะมิดข่อยบอกบ่มีหยังแป้นเติดเลยจ้ะ
มาอยู่เห็นอยู่แม่นแม่นตอนนั้นบ่มีหยังเนาะแม่เนาะ
แม่มีเนี่ยหมูไห้ข่อย อืมหมูไห้นับแต่ชิ้นแต่เสือแม่นหมดหมูไห้ข่อย
อืม
บ่มีลูกก็เห็นมื้อตะมิดแล้วจะมาเนาะก็ให้เพิ่นเบิ่ง บ่มีหยังสาดผ้าห่มผ้าปก
อืมๆ อืม
สาดก็มันจูดก็จูดเครื่องข่อยหมด
เอาสู้ๆเด้อแม่เด้ออืม
เว้านำแม่มื้อนั้นว่า
เออ
อ่าน้องนามาถ่ายคลิป
อืมๆ
แม่น
ถ่ายบางเทื่อมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือ
เออ
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใจบุญเพิ่น
แม่นผู้ใจดีใจบุญลูกเอ้ยคือลูกนี่ใจบุญมาสุดสวย
ลำบากหลายเนาะแม่เนาะ
แม่นลำบากที่แรกลูกเอ้ยของบ่มีผู้สอน
อืม
ค่าเรือนเพิ่นเบื้องนั้นยังใส่สังกะสีอยู่นะ
ผู้ชาย อืม
อืมฝากะตีซั้นพอแล้วว่ามันฝา
นี่เขาต่อไผ่น้ำเงินนั่นพอไต่เขาอีต้น กันได้ก็ให้เขาสาพันคันบ่ได้ก็บ่ได้ให้เขา นี่เฮือนนั่น
อืมค่าต่อไฟตัวนี้นี่บ่
แม่นแหละไต่น้ำเขาสาพันเขาซอยเขานี่
ดอกหนึ่งเนาะแม่เนาะ โอ้เดือนหนึ่ง
นี่
สามพัน
สามพันกีบเพิ่น
สามสามสิบบาท
แม่น
เอาดอกไฟมา
บ่มีลูก
หรือว่าหนึ่งหนึ่งดอลลาร์เนาะ
บ่มีหยังสาเสือพรมนี่ยังเหลือเท่านี้นี่มีแต่หมู่ไหพรมข่อยจนบ่มีผ้าพื้นตุ่ม
อืม
จนหมดหมุงแผลมันคนออกหมดจังเครื่องของข่อยจนบ่มีนะ เพื่อนก็ในหัวจะเบิ่งติ
อืมๆๆโดยหัวเบิดเนาะแม่เนาะ
นอนนี้เพิ่นนอน อืม
อืม
นี่กระทุงกระตาดเขาเก็บมาจะบ่อนอันนั้นเลยเขาถิ่มเขาเก็บมาเอาไว้ใส่เครื่อง
อืมแข็งเด้อแบบนี้คักเด้อนี่แม่กระตาแบบนี้
เก็บ เออ เออเก็บเอาลูกก็บ่มีดอกอันนี้
อา
เขาถิ่มฉะนั้นแหละลูกก็บ่มีหยัง
เอา นี่แหละ
อืม
น้ำที่เพิ่นใช้ท่านผู้ชม
อืม
เป็นหมี่เป็นไข่
โอ้ขึ้นได้ได้นี่
เออเขาเย็นรวยอุ่นนะว่าหันก็บ่หมดถอดมืออื่นพุ่น
เนาะไข่ แบ่งปันแม่เพิ่นมานี่
โอ้ตัวนี้บ่
นี่หันแล้วแม่ไปเก็บ
เพิ่นเก็บมา
หันแล้ว
กับตัวดินเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวก็คั่วไปขายบ่แม่
บ่น่ากลัวไว้กิน
ถั่วดินคือเป็นแนวนี้พวมเคยเห็นคือสีแนวนี้แม่คือเป็นลายๆแนวนี้เนาะ
เอาค่อยปอกเขามาหัวแกะ มันตุดินใหญ่
โอ้
เอิ้นว่าถั่วดินใหญ่บ่
ใหญ่
แม่นน่ะเอออยากกินก็เอาติลูก
บ่ได้เด้แม่
ไปตรง
ได้แล้ว
ค่อยเก็บมาแต่นี่มาก็กระปอกโลด
เออ
ง่ายอยู่เนาะ
มาก็กระปอกปอกแบบว่าให้มันหมูนะเฮาไว้กินมันเถิงอืม
อืมให้มันแห้งเนาะแม่เนาะย่างมันเมี่ยงเนาะ
คันเก็บมาได้หลายข่อยก็ขายเฮ็ดถุงสิบพันขายได้สิบพันสามพันก็มาซื้อ
อือๆๆ
แก้มหวย
เออ
อืม
บ่มีหยังลูกเอ้ย อืมก็ลูกตัวมาแต่สุก่อนเนาะลูกเนาะอืม
เดี๋ยวเพิ่นพามาเพิ่นชวนมายามลูกไปยามอันนั้นผู้หนึ่งแล้วแฮ่งเป็นแล้วแฮ่งเป็นบ้าผู้นั้น
ลูกมาบอกให้ฟัง บ่เออขอบใจขอบใจลูก บ่แม่ก็บ่มีดินอยู่ก็บ่มีเว้าความซื่ออยู่นำพ่ออยู่นำเขานี่แหละ
อยู่นำเพิ่นเนาะ
อืม
อืม
คันว่าเพิ่น
แต่กี้หันมีดินบ่ตัวเพิ่นนี่ดินบ่หันแต่ข้าพ่อเพิ่นยังย้อนมันทุกข์มันยังมีแต่เจ็บแต่เป็นแต่นะคนแม่ก็เลยขายบ่มีเงินลูก
โอ้ขายตะกี้เท่าใดแม่
เออแต่กี้บ่ได้หลายดอกซ่า
โอ้ซาวล้านกีบโอ
ก็ขายแต่เอ้ยแม่จับแต่ข้าวพ่อเพิ่นยังพู้นแต่ละเสียสิมันบ่มีผู้ค้ำผู้เบิ่งข่อยก็จำเป็นแล้วลูกเอ้ย
้ สามหมื่นบาทท่านผู้ชมขาย ขายสามหมื่นบาทเอง
อยู่คือคุมื้อ
โอ้เจ้าขายเนาะดินเนาะ
เออขายแต่ข้าวบางหันพู้นแต่เฮิงมันสาวปีแหละ
อืม
เดี๋ยวนี้มันบ่มีทุกข์ย้อนหยังย้อนเฮาทุกข์แล้วบ่มีข่อยก็บ่มีเงินมีทองบ่จักเวลาเจ็บเวลาเป็นก็เบิ่งซื่อๆนี่แหละ
เออ อืม
ขายแล้วก็บ่มีบ่อนอยู่เนาะแม่เนาะ
บ่และข้าวแตะกี้พุทธข้าวพ่อเพิ่นยังแล้วเป็นแล้วป่วยแล้วโซ่ข่อยบ่มีข่อยเลยโปดแต่ข้าวบางหันว่าอืม
อืม ดีแล้วเพิ่นยังให้อยู่ส่ำนี้เนาะแม่เนาะก็อยู่ไป
เออ เออเขาอยู่ อยู่ไปบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ จักมื้อใดแล้วมื้อสิไดนี้ก็จำเป็นแล้วจักหอมมาขออยู่นำหมู่นำหมู่นี่แล้วสดแล้วบ่มี
ได้อยู่ได้สนอยู่เนาะแม่เนาะ
เออ ลูกก็มีค่ะแต่ว่าเขาก็ทุกข์เขาสิพาเขาเขาก็บ่มีแม่เขาเลยอยู่กลุ่มตัวเองซะนี่กับผู้หลานี่
อืม
เราบ่อยากไปทางไหน
ผู้หลาคันเพิ่นสำนึกผิดแล้วแม่ก็เอาเพิ่นออกมาติ
เออคันเพิ่นเปลี่ยนได้เขาออกมาคันเพิ่นเปลี่ยนบ่ได้ป้าเพิ่นจนเปลี่ยนได้พุ่นแหละลูก
อืม
ถ้าเพิ่นสำนึกได้จนเพิ่นโอ้เมื่อใดแล้วเปลี่ยนแปลงเออเอามา
แต่เพิ่นบ่ทันเว้าบ่
บ่ทันเว้าบ่ทันจักข้อยก็บ่ทันได้ไป
จักปีแล้วแม่เอาไปฝาก
โอ้ยแต่ก่อนบุญบานเดือนสี่เนาะบ่สามสี่เดือนบ่สี่เดือนห้าเดือน
โอ้หากว่าสามสี่เดือน
แม่นแหละนะ ท่านได้เอามาดอกถ้าเพิ่นปล่อยมาเองพุ่นแหละ
แต่เพิ่น ออกมาแล้วหาเงินก็ให้แม่อยู่บ่
เออคันอยู่มันก็เฮ็ดบ่ได้ค้านเวียกเฮ็ดให้อยู่
บ่ความหมายว่าไปรับจ้างนะก็ให้แม่อยู่บ่แหน่เพิ่นเลาก็ดีอยู่เดะซะ
เออให้ อยู่เพิ่น ดีให้มันเสียตัวเขาเว้ามันข้อยก็ยังคิดว่าลูกข้อยจะมา
อืม
ติดหมู่เนาะแม่เนาะ
เป็นแน่น แม่น
อืม
ติดหมู่
มันบ่เคยเป็นจักเทื่อ
ไป
แม่ก็ลองเว้าเบิ่งว่าสิเอาออกแหละลูกสิเปลี่ยนบ่บ่ให้ติด
เกม
บ่ทันได้เว้าถ้าเขาให้คำตอบก่อนบัดแล้วเขาสิ
หมู่แบบเก่าแหละ
เจ้าหน้าที่เพิ่น
โทรมาเอง
โอ
ประสานมาเนาะแม่เนาะ
้แสดงว่ามอบให้เจ้าหน้าที่เนาะ
เอ้ยเขาเออ เออคันเขามันดีมันเปลี่ยนได้เขาสิโทรมาเองให้ไปเอา
บ่ เออคิดว่าแม่นี่เอาตังเอาไปฝาก
อืม
คันตังเอาไปฝากนี่เสียเงินให้เพิ่นเด้เนาะแม่เนาะ
ก็ถากก็แม่นหมอบก็แม่นแม่นี่แหละแจ้งเขาให้เขามาเอาให้ความความช่วยเหลือเขา
บ่คันไปฝากแล้วเราเอามาคืนยามใดก็ได้เด้เนาะไอ้เผยเนาะ
มีกำหนดนี่
เออคันฝาก
อืม นี่หมอบเขาก็เบิ่งเขาแย่งเนี่ยเขาปินเขาปัวมันสมมุติมันสำนึกได้มันก็เป็นคนดีข่อยก็อีต้นอยู่ดอกลูกผู้เดียว
คันฝากเขามีกำหนดเด้ อืม
สมมุติว่าเนาะมันบ่เป็นจังซั่นเฮาเบิ่งเฮาก็ย้านแต่ว่าบ่เคยเห็นแม้แต่ว่าจูดเครื่องจูดของข่อยโอ้ยข่อยว่าอันตราย
กับ อืม คันว่าสำนึกผิดแล้วก็พอได้หาช่วยแม่นี่แหละ
อืม แม่น ได้เขาว่าคันบ่ตีขาตายโลดหัวมันสิขาจะจักแล้วความก็บ่บ่ทันเห็นจักเทื่อเขาก็บ่ได้พบว่าไปนอนบ่นี้มันหันก็บ่มี
แม่นแหละ
มาเบิ่งต่างลูกเขาช่วยเป็นแหน่เขาว่าอู้จำเป็นตาย้านเขาก็ไปแจ้งเขาโลดแจ้งเขาโทรมาเอาโลด
อืม
บ่เคยเห็นเด้ลูกเป็นจังซี่
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอาไปดัดสร้างเนาะแม่เนาะ
ไปดัดสร้างแล้วเขาก็ให้เพิ่นไปดัดสร้างหยังถ้าว่าเพิ่นเปลี่ยนแปลงได้ก็จำเป็นแหละลูกถิ้มบ่ได้เนาะ
อืม เรือนนี่เพิ่นเฮ็ดบ่นี่หรือว่าแม่เฮ็ด
โอ้ยก็นำกันแต่แม่นี่แหละเฮ็ดจ้างเฮ็ดนี่ห้าแสนไปค้างานหันยังมีเงินแม่ไปรับจ้าง
เออ
โอ้เอาไม้เศษไม้หยังมาเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
ไปรับจ้างเก็บกาแฟ ลูกเอ้ยไปสองคนกับเพื่อนแหละสองคนแม่ลูกมันก็ไป
รับจ้างเก็บกาแฟมื้อหนึ่งเท่าใดแม่
โอ้ยมื้อหนึ่งห้าสิบโลได้เพื่อนห้าสิบข่อยห้าสิบ
ได้เท่าใด
โลหนึ่งสองพัน
โอ้ ห้าสิบโล
ไปสองคนแม่ลูกนี่แหละไปขุนไปเก็บอยู่แถวดงพุ่น
อืม
แสนหนึ่ง
ไปเออ
คนละแสนเนาะ
สองคนแม่ลูกมันรับได้เงินแล้วก็กันมาเพื่อได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
ได้มื้อละแสนสองคนก็สองแสนก็หลาย
จะ
แม่น
เติบอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
แม่นเพราะเพิ่นบ่ได้เป็นจังซี่เด้
อืม
ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่ประมาทลูกเต้า
ประมาณสามร้อยบาทต่อวันสองคน
น้ำกินเจ้าก็ต้มกินเนาะแม่เนาะ
ต้ม น้ำกินมีแต่คออาบสั่งขนมเขาหมดบ่แล้วคันข้อยหาเงินได้ข้อยให้สามพันช่วยเขา
อืม
ช่วยค่าฟืนค่าไฟเขา บ่มีเด้จังได๋
ข้างเรือนข้างชานกัน
คันยามนี้คันไปฮอดยามแล้งโอ้ยยังมื้อน้ำประปาซื้อเอาน้ำหมู่แล้วปั้นเอา
ใจดีเนาะแม่เนาะ
พอได้ใช้
โต่งน้ำฝนอยู่บ่แม่
นั่นแหละโต่งโต่งพอได้ใช้
อืม ยามฝนแม่ก็โต่งเอ้า
มันมันบ่มีผู้โต่งบ่มีอันนั้นนี่มีแต่กระคุนี่
โอ้ บ่มีกะคุใหญ่บ่
บ่มีบ่มีลูกหั้นแหละโต่ง
อืมๆ
มันบ่มีคุใหญ่
อาบน้ำเด้แม่อาบจั่งใด
นี่อาบไปจังซี่เลยนี่แต่ละคุไปคอนเขาบ่อยู่ลุ่มพุ่น
นั่งอยู่นี่เลยบ่ นั่งอยู่นี่บ่
ไปคอน้ำแม่น
โอ้นั่งอาบน้ำอยู่นี่
เจ้าก็ไปอาบอยู่เรือนเขาพุ่น
ล้างถ้วยล้างบวงก็อยู่นี่เนาะแม่เนาะ
แม่น เจ้าก็ไปอาบอยู่พุ่นอยู่เรือนเขาพุ่น
อืม
เรือนชานแม่
อืมๆ
ไกลๆก็ปูไปเกียงเด้
ทุกข์อีหลีแหละลูกบ่อยากว่าผู้จะเฮ็ด
เด้ เด้น้องเพิ่นมาเบิ่งมาจอบเบิ่ง
เด็กน้อยเพิ่นนั่งเบิ่ง
ตามประสา ตามประสาคนนอกท่านผู้ชมบ่ค่อยได้เห็นคนเพิ่นมาจอบ
จังซี่แหละคือจะเห็นน่ะลูกเอ้ยทุกข์ยากจักสิมีอีสัง ลูกเต้าก็มีอยู่เขาก็ทุกข์จักเขาสิช่วยโตจักโตสิอันนี้เขาก็เลยบ่ไปซ้ำ
อืม ตอนนี้ก็ตะเว็นตกดินแล้วท่านผู้ชม
ติดต่อบ่ได้
เดี๋ยวลูกมีโอกาสหน้าแล้วก็สิมายามแม่ใหม่เด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้อยากแบ่งปันช่วยเหลือแม่เพิ่นเรื่องใดก็ติดต่อมาได้เนาะแม่เนาะ
โดยโดย แม่น
อืม คันสำหรับในใจแม่นี่อยากให้เพิ่นช่วยเรื่องใด
โอ้ยช่วยได้ก็อยากช่วยให้ได้แน่นอนแนวมันบ่มีนี่แหละอยากได้เป็น
ในใจแม่
ข้าวบ่แม่ด้วย
อืมเป็นข้าวกินแด่
อยากได้ข้าวกินเนาะ
อืม
ข้าวกินเนาะ
อืม
อืม
คันช่วยได้ก็ยังได้หั้นละคันสิเว้าเนาะหากแต่เราบ่อยากเว้ามันสิเว้าเรื่องอยากได้อยากได้หมด
อืมแม่เว้าเว้าเว้าได้เลย บางทีผู้เพิ่นเห็นเพิ่นใจดีอีตนแม่ บางทีเพิ่นช่วยได้
นะใจ ผู้เพิ่นใจบุญเนาะ
โดยแม่อยากได้หยัง
อยากได้น้ำก็อยากได้ไฟก็อยากได้นี่แหละ
อืมข้าวน้ำข้าวไฟเนาะ
คันว่าแนวว่าได้เนาะ อืม
ไผเนาะ
ข้าว
ว่า
ข้าวน้ำนี่ประมาณอ่าสองล้านห้าบ่
แม่น
ประมาณสองล้านห้า
แต่ว่ามัน
ข้าวน้ำประปา
แม่น
สองล้านห้าก็ประมาณอ่าร้อยดอลลาร์
เสียแนวเดียว
ร้อยดอลลาร์หรือ
มัน
เอา
มันบ่มีที่
ว่า
บ่มีที่ก็สิปั้นนำหมู่คันว่าเพิ่นช่วยให้เพิ่น
ความหมายว่า ดินเป็นของเขา
ห้าพันบาท
อันหาดินให้หั้นนะแบบเราปั้นนำหมู่หั้นน่ะพอได้อยู่เป็นของตัวเองคันว่าเพิ่นช่วยได้หั้นนะ
ประมาณห้าพันบาท อืม
ช่วยได้เราก็อยากได้หั้นนะหน่วยหนึ่งก็อย่าพอจะเป็นพอได้ลงเรือนเราหั้นนะ
ที่นี่คันปันนำเพิ่นนี่ประมาณเท่าไหร่แม่
จั่งว่าแหละก็สิบ่รู้บ่ได้ถาม
ว่า สิบล้านนี่เพิ่นได้เด้อเนาะ
แม่น
สิบล้านกีบ
หม้องนั้นแหละ
โอ้คันว่าขอปันที่เห็นบ่
ที่ดินนี่นะเออ
ประมาณสิบล้านหรือว่า
เออประมาณสิบล้านกีบ
สองหมื่นบาทเนาะ
แม่น
คันเข้าไฟเด้ประมาณเท่าใดแม่
บ่รู้ทั้งหมดแหล้ว
ไฟก็หมื่น
เข้าไฟเพิ่น ประมาณหนึ่งหมื่นเนาะ
แม่น
อันนี้เราก็เว้าไปเนาะเพื่อให้ผู้
แม่น
คร่าวๆ
เพิ่นจะช่วยให้เพิ่นฟังเนาะ
อืม
อันนี้เราก็บ่ได้ให้ความหวังมีแต่ว่าได้หรือบ่ได้เราก็จะบอกแม่เด้อ
แม่น โดย
เอออันนี้เราก็เว้าผ่านโซเชียลไปบางทีท่านใดอีต้น
อืม
หรือว่าอยากร่วมทำบุญนำแม่เพิ่นให้อยู่สะดวกสบายก่อนเก่าเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมจั่งซั้นแหละ
สาธุแหละครับเพิ่นช่วยเพิ่นเรื่องสาธุแหละนางเอ้ยเพิ่นมีดูต้นศาสตร์
แม่น
อืม
เฮา
แม่น
ผู้เพิ่นใจบุญว่าซั่น
โดย
แม่นแม่นจังว่ามา
ซะเพิ่น ใจบุญใจพระเออเพิ่นช่วยเหลือเฮาเพิ่นเบิ่งแยง
ก่อนก็โอ้ย อีต้นแม่
อืม
เฮาก็สาธุแหละคือนางก็คือกันและคือลูกก็ให้อายุมันยืนเด้อให้ใจร่ำจะรวยจะหั่งจะมีใจใจบุญใจพระ
อือๆ อืมสา โดย
มาฮอดเฮือนฮอดชานมาหาแม่เออ
ลูกก็บ่มีหลายดอกแต่ว่าลูกเป็นแบบมักแบ่งปัน
แม่น
อืม
ตามน้ำสู้จ้ะลูกเอ้ย
ลูกก็ยังบ่มีหลายโดย
อืม แม่ก็คือจะเห็นแหละสิมีอีสัง
อืม
คันได้เพิ่นช่วยได้ข้อยก็ได้บ่อยู่นี่ค่ะเพิ่นสิช่วยได้เว้าสมมุติว่านะลูกค่ะเพิ่นช่วยอู้
อยากได้แต่บ่อนอยู่เนาะแม่เนาะ
วันอยู่เฮาพอเป็นพื้นฐานเฮาก็บ่มี
เพราะว่าสบายใจเนาะแม่เนาะ
อยากได้ดินนี่แหละเนาะแม่เนาะ
อันนี้แม่เพิ่น
อยากได้ดินอยากได้ที่
อุกใจจักเขาสิได้หนีมื้อใด
แม่นได้อยู่อาศัยหมู่
เออ
อาศัยคอยอยู่บ้านเมืองจังซี่จักมื้อใดสิไล่เข้ามานี่เฮาก็อยากหาคันว่าเพิ่นช่วยได้หั้นนะ
อืม
มันพอได้อยู่เป็นของตัวเองมื้อเดียวก็อย่ามันบ่จะลง
แบ่งก็ต้องมีใบตาดินเซ็นนั่นนี่คักแน่แหน่เนาะ
แม่นแม่นบ่ยากดอกเอกสารคันว่าเพิ่นช่วย
อืม
อืม
เอ้าส่ำนั้นแหละเนาะ
อืมขอบใจลูกขอบใจโดย
เด้อลาแม่เด้อ
เทื่อหน้าสิมา
เออ
เดี๋ยวโอกาสหน้ามายาม
โชคดีลูก
ยามใหม่เด้อแม่เด้อ
ใหม่
เออเออโดยโดย
เออ
เทื่อหน้าสิมายามใหม่มาเยี่ยมมายามใหม่
เดี๋ยวสิมีเสื้อผ้ามีเป็นมีเป็นไข่มาให้อยู่สำหรับลูกจะเอามาให้แต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมอยากช่วยจั่งใดจั่งให้เพิ่นติดต่อมาตื่มแต่ว่าช่วงนี้ช่องลูกก็บ่ค่อยดังปานใดบ่ค่อยมีเพิ่นเห็นผู้ใหญ่ใจดีเห็นหั้นนะส่วนหลายแม่นเยี่ยมยามครั้งแรกก็แม่นลูกเป็นคนซื้อเอง
แม่น อืม
อ่าก็ได้มาจากการถ่ายวิดีโอนี่แหละอืมรายได้ก็เด้อแม่เด้อ
โดย